รวบแล้วผัวเก่ารุมทำร้ายผัวใหม่ได้รับบาดเจ็บค่ะ จากกรณีนางสาววาสนาพึ่งยิ่งได้ชมอายุ 25 ปี ถูกอาวุธมีดแทงปักเข้าที่ราวนมซ้าย มีดปักอกได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังนายดัสกรมุ้ยอายุประมาณ 30 ปี และนายคนึงหนึ่งพายละหารอายุ 32 ปี ผัวเก่าเข้าไปทำร้ายนายปิยวัฒน์ดีมประเสริฐสังอายุ 24 ปี ผัวใหม่ขณะนอนหลับอยู่ในห้อง จนถูกอาวุธมีดฟันได้รับบาดเจ็บ ล่าสุดวันที่ 22 กรกฎาคม 2567 พันตำรวจเอกสมเกียรติชมชาย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชะอำ พันตำรวจโทธีรพงษ์รักษาเวียง รองผู้กำกับการสืบสวน พันตำรวจโทสยุมภูสิทธิกุลสารวัตรสืบสวน พร้อมชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำ สามารถจับกุมตัวนายดัสกรหรือมุ้ยหมอนทอง อยู่บ้านเลขที่ 107 หมู่ 2 ตำบลหนองศาลา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี และนายคนึงหรือหนึ่งภายละหาร อยู่บ้านเลขที่ 172 หมู่ 7 ตำบลสองพี่น้อง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดเพชรบุรี ตามหมายจับศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ 346 ปี 2567 ในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ร่วมกันทำร้ายผู้อื่น จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจของผู้อื่นนั้น ร่วมกันบุกรุกเคหสถานโดยใช้กำลังประทุษร้ายในเวลากลางคืน นำตัวมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรชะอำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นายปิยวัฒน์ดีมประเสริฐสังเล่าว่า ตนเพิ่งคบกับพึ่งได้ 8 เดือน และไม่รู้ว่ามุ้ยมาจากไหนเข้ามาวุ่นวายในชีวิต รู้แต่ว่ามุ้ยเลิกลากับพึ่งไปแล้ว แต่มารู้ตอนหลังคบกับหนึ่งอีกคน และทราบว่าเลิกกันแต่หนึ่งพยายามมาหาพึ่งที่บ้าน จากนั้นก็กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเลย จากนั้นก็มีมุ้ยโผล่เข้ามาในชีวิตเข้ามาวุ่นวายหาเรื่องตน ทั้งๆที่ตนและมุ้ยไม่เคยรู้จักกันเลย วันเกิดเหตุตนนอนอยู่ในห้อง มุ้ยและหนึ่งเดินเข้ามาในห้อง ถามตนว่ามึงเก่งเหรอ ในแชทมึงเก๋านักเหรอ ตนตอบไปว่าเก่าอะไรพี่ต่างคนต่างอยู่ผมไม่ยุ่งทางใครทางมันทำงานดีกว่าพี่ จังหวะนั้นหนึ่งพยายามเดินเข้ามาต่อยตนแต่พึ่งดึงออกไปก่อน จากนั้นมุ้ยเดินถือมีดปลายแหลมมาหนึ่งเล่มเข้ามาทำร้ายตน ตนจึงชักมีดออกมาแทงสวนออกไป จากนั้นจับมุ้ยกดลงพื้นจนเกิดชุลมุนกันขึ้น มุ้ยลุกขึ้นมาได้กระทืบตนในห้อง สักพักได้ยินเสียงว่าพึ่งถูกแทง ตนจึงวิ่งตามมุ้ยกับหนึ่งออกมา ก่อนทั้งคู่ขับขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปและเห็นพึ่งถูกแทงได้รับบาดเจ็บ นางสาววาสนาพึ่งยิ่งได้ชมผู้บาดเจ็บเล่าว่า วันเกิดเหตุมุ้ยและนายหนึ่งมานั่งกินเหล้าที่บ้าน ตนกำลังจะปิดไฟเข้านอน แต่มุ้ยเดินเข้าไปหาดีมในห้องแล้วต่อว่าดีม ก่อนที่ทั้งสองมีปากเสียงกัน ตนจึงผลักมุ้ยออกมาจากห้องนอน จากนั้นนายมุ้ยก็เรียกหนึ่งให้เข้ามาทำร้ายดีมในห้อง จากนั้นทั้ง3คนก็เริ่มทำร้ายกัน ตนจึงรีบเข้าไปห้ามทั้ง3คนแล้วปลั๊กไฟน่าจะหลุดจนไฟดับ ตนจึงถูกแทงได้รับบาดเจ็บ ตนได้คลานออกมาจากห้องบอกว่าถูกแทง แต่ทั้ง3คนยังไม่หยุดทำร้ายกัน ตนก็พยายามออกมาจากห้องจังหวะหันหลังให้ก็ถูกแทงเข้าที่แผ่นหลังอีก2ที ตอนแรกตนคบกับมุ้ยแล้วเลิกรากันไป จากนั้นมาคบกับหนึ่งต่อมาได้คุยกับมุ้ยอีกครั้งจึงกลับมาคบกันอีก คุยกันไปมาจึงมาอยู่ด้วยกันโดยหนึ่งกับมุ้ยยอมรับกันได้ว่าอยู่ด้วยกัน3คนผัวเมีย แต่ดีมไม่ยอมรับไม่ได้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นแบบนี้ โดยมุ้ยและหนึ่งถูกจับไปแล้ว โดยมุ้ยและหนึ่งได้ฝากขอโทษตนมากับพี่สาว หลังจากนี้คงไม่กลับไปคบกันอีกแล้วต่างคนต่างอยู่